ก็สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับกับอีสานคักโพดเปตองครับ เราก็มาดูการแข่งขันเปตอง ประเภททีมคู่ ครับก็อยู่ที่สนามเปตองหมู่บ้านพฤกษาสี่เหมือนอย่างเคยครับ เอคู่กับ น้าชายหรือว่าจ่าชายครับพี่ลันคู่กับพี่สิทธิ์ครับ น่าจะเปลี่ยนครับเอครับ ลูกบนน่าจะได้ครับ ครับ พี่ลันเข้ามาเปลี่ยนได้สวยครับเอเดินเข้าไปในวง จะเข้ามาเปลี่ยนได้ไหมครับมาดูกันครับ เอครับ เล่นง่ายๆเอ เอลามาครับน่าจะไม่ถึงนะเอครับ แรงอีกนิดหน่อยครับเอครับ แรงอีกนิดหน่อยครับเอ ดรอปเข้ามาเลยครับ ไม่ต้องกลัววิ่งทะลุ นะ ถือว่าเข้าเปลี่ยนได้สวยครับผม พี่สิทธิ์ไม่ตี หรือว่าจะตีอ่ะพี่สิทธิ์บอกว่าเดี๋ยวตีก่อน กำลังเข้าฝักครับมือมาครับ ตีไปข้ามไปนิดเดียวครับ น่าจะโดนครับเมื่อกี้ แรงไปตีครับผม สุดยอดจริงๆครับ ขึ้นอยู่กับ พี่ ชายของเราแล้วครับ จ่าชายจะเข้าน่าจะเข้าครับ เพราะเอยัง ห่างเสียเหลือเกินครับ อ้าวเอาแค่เปลี่ยนครับ เปลี่ยนไหมครับเอดูหน่อย ฮะหลุดบ่ อ้าวหลุดว่างั้นครับ แรงดีไม่เป็นไรครับ คู่นี้น่าจะเป็นคู่ชิงครับ มาครับ ยังหลุดอีกครับจ่าชายไม่ถึงครับผม อย่างไรนี่ครับอย่างไรนี่ เอเข้าไม่เอ้า ท่วมไปแล้วครับ ตี ก็ถือว่าดีครับตีรับสอง ถือว่าเคลียร์แกนไม่แค่สอง
ลูกใครลูกลูกพ่อ
อ้าว
อยู่นู่น เอามาเล่นเหรอ
น่าจะได้สองแต้มครับผม
เก็บให้ด้วยนะ
ลูกลูกกระชายข้างบน
โอ้ลูกเอ
เอาแค่สาม ครับไม้แรก ได้สามแต้มครับ พี่รันกับพี่สิทธิ์ขึ้นนำเอกับ จ่าชายไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์ครับ เรามาดูกันต่อด้วยไม้ที่สองครับ คู่นี้ก็ใช้สกอร์กันเจ็ดแต้มเกมครับ เอานิดๆก็พอครับนิดๆก็พอ พี่รันจะเป็นฝ่ายขึ้นคุม แก่นก่อนครับ อ๋อแก่นก็อยู่กลางสนามครับผม
เวีย
ครับ
เอาลูกกูไว้ด้วยปะล่ะ
พี่รัน drop เข้าไปครับวิ่งได้สวยครับเข้ามาหาแก่นครับผม นะครับแก่น เอครับเอ เอต้องเข้าให้มือตี สามารถตีได้ครับ อ้าวครับถือว่าดีครับผม น่าจะเปลี่ยนว่างั้นครับกรรมการกลางบอก พี่สิทธิ์ครับได้โอกาสตีเปลี่ยนอีกแล้ว เต็มใบไหมเหมือนเดิมครับ ติดด้วยครับ เอครับเอครับเอจะเข้าเปลี่ยนได้ไหมลูกนี้ครับสวยครับตกแล้ววิ่ง ถือว่า ทำได้ดีครับผม มันจะดีพอไหมครับสำหรับ เอ ซิตี้ นิ่ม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 แก่นไม่ขยับ เขาเรียกว่าเชือดนิ่มๆเอล่ะ เอาอีกลูกไหม ดอบอืมถือว่าดีครับผม ถือว่าดีถือว่าดีครับ ลูกชนเขาแต่ลูกเรายังวิ่งเข้าไปหาแก่นได้ครับ พี่สิทธิ์ ลูกที่สามครับ จะตีอีกไหมพลาดไปครับลูกสำคัญด้วยลูกสุดท้าย หมดแล้วครับโดยไม้นี้ พี่ลันยังเหลืออีกสองเมตรครับ พี่ลันน่าจะตีครับเพราะว่าคุมอยู่สองแต้มอยู่ เมื่อกี้ได้ไปสามแต้มครับ พี่ลันน่าจะตีครับเต็มใบครับ เอาแล้วครับ จะใช้ครับ น่าจะเข้าเปลี่ยนให้ได้ครับ สวยครับผม ยังครับ ยังไม่เปลี่ยนครับ ถ้าจะตีก็ตีได้ครับ เต็มใบครับลูกตัวเองครับน่าเสียดายครับ เสียแค่หนึ่งแต้ม แก่น แก่นออกครับ เมื่อกี้นี่ เต็มใบครับโดนตัวเราครับ เป็นสี่ครับผมสี่ต่อศูนย์ครับมามาชมกันต่อได้ไม้ที่สามครับ พี่ลันจะเป็นฝ่ายขึ้นคุมแก่นตะกอน มาครับพี่ลัน ลันดรอปเข้ามาลูกวิ่งมาหาแก่นได้สวยครับ
บอกเลยว่าสิทธิ์ดันนี่มือ
เอาครับเดี๋ยวผม แหนกล้องไปหาครับ
จะช่วยชิลาว
ในครับ สิทธิ์ลันครับ คู่หูดูโอครับผม เอาเอครับ เอ ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆเข้าลูก แรกต้องเข้าให้ดีครับผม ไม่งั้นเราเป็นฝ่ายตามเขาเลยครับ ห่างเยอะเลยครับเอ เอาไหมครับเอาไหม ต้องเข้า ชิดกว่านั้นครับอ่าปล่อยวิ่ง เอาครับ ที่ ชาย หรือจ่าชายครับจะได้ออกลูกแล้วครับ ตีเปลี่ยนครับ เต็มใบครับติดด้วยครับผม เอาแล้วครับ ถือว่า ทำได้ดีครับเพราะลูกติด พี่หลันเข้ามาอ้าวถือว่าเข้าได้สวยครับ จ่าชายจะว่าไงจะให้อยู่ไหม หรือจะเอาออกไป ค่อนข้างที่ เอต้องเข้ามาครับผม ว่างั้นครับเอลามา เอดูลายแล้วเอดูลายแล้ว ต้องเข้าให้ถึงครับเอ ต้องเข้าให้ถึงครับ มาครับอ่าเลยไปนิดเดียวครับ มาครับผมมา จ่าชาย วันนี้เอเข้าไม่ดีเลยครับผม เกมนี้ จ่าชายก็น่าจะเข้าคุมให้ได้ครับไม่นั้น อุ้ยโดนหินปริ้นออกมาเลยครับวิ่งเลย เข้าเกมว่างั้นจะเข้าได้ไหมครับอีกสามลูก สามลูกเข้าได้ไหม สองได้ไหมครับ ไม่น่าจะได้ครับ ติดสองไม้ครับ ครับมาครับขออีกแค่สองลูกจะเข้าได้ไหม อ้าวเอาได้สองครับลูกเดียวครับผมเข้าได้ไหมดูลูกนี้ก่อน อ้าวเข้าได้ไหมไม่ได้หลุด ใจเย็นเย็นจากเกมหรือว่าจะไปต่อครับอ้าวน่าจะเกมครับผม สุดยอดจริงๆ ก็ คลิปนี้ ก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ พี่รันกับพี่สิทธิ์น่าจะเป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์ เจ็ด ต่อศูนย์ครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับ